สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆ อีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ ที่ดินแปลงนี้สวยมากๆเลยนะครับ อยู่กลางหุบเขา ภูเขาล้อมรอบเลยนะครับ ก่อนจะมาถึงที่ดินแปลงนี้ มีรีสอร์ท ลานกางเต็นท์หลายๆแห่งนะครับ ที่ผ่านมาทางนี้นะครับ ที่ดินแปลงสวยๆแปลงนี้นะครับ เนื้อที่หกไร่ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง กว้าง ห้าสิบ กว่าเมตรเลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ แปลงนี้เลยจากที่ดินแปลงนี้ไปประมาณสัก ร้อยถึงสองร้อย เมตรนะครับ จะมีรีสอร์ท ลานกางเต็นท์อยู่หลายแห่งนะครับ แสงไฟยามค่ำคืนจากรีสอร์ทระยิบระยับ ทำให้สวยงามมากๆเลยนะครับ อากาศก็ดี บรรยากาศก็ดีสดชื่นนะครับผม ยามค่ำคืนยังมีสัตว์ป่านะครับ วิ่งตัดผ่านหน้าถนนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก้ง กวาง ให้เราพบเห็นอยู่เป็นประจำเลยนะครับที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินทำเลทองอีกแปลงหนึ่งนะครับผม เหมาะสำหรับการทำบ้านสวน รีสอร์ท หรือแม้แต่ลานกางเต็นท์นะครับ ที่ดินแปลงนี้ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมนะครับผม ด้านหลังเกือบติดเขานะครับ สวยงามมากเลยครับแปลงนี้นะครับ ไม่ไกลจากที่ดินแปลงนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโล ก็จะไปถึงน้ำตกเจ็ดคตนะครับ น้ำตกเจ็ดคตเป็นอุทยาน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาใหญ่นะครับ ซึ่งน้ำตกแห่งนี้มีนักท่องเที่ยวนิยมมาเล่นน้ำกันเนืองแน่นนะครับผม เพราะว่าเป็นลำธารและน้ำที่ใสเย็น ให้นักท่องเที่ยวได้มาพักผ่อนและลงเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเลยนะครับ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเป็นประจำทุกวันเลยนะครับ นักท่องเที่ยวนิยมนำจักรยานมาปั่นเพื่อออกกำลังกายนะครับ เพราะว่าบริเวณแถบนี้อากาศดี บรรยากาศดีทำให้สดชื่นนะครับในการปั่นจักรยานด้วยนะครับ และทุกๆปีจะมีคาราวานรถจักรยานยนต์คลาสสิก มาตั้งแคมป์พักผ่อนทำกิจกรรม บริเวณแหล่งท่องเที่ยวแถบๆนี้เป็นประจำทุกๆปีเลยนะครับเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับท่านที่ต้องการบรรยากาศวิวภูเขาล้อมรอบ อากาศแถบนี้เย็นสบายนะครับ น้ำค้างหมอกตอนเช้าๆสวยงามมากครับผมท่านที่ต้องการบ้านสวนนะครับ เหมาะมากๆนะครับผมกับที่ดินแปลงนี้ ปลูกไม้ผลไม่ว่าจะเป็นทุเรียน มะยงชิด กระท้อน หรือแม้แต่ผลไม้ต่างๆนะครับ เพราะว่าที่ดินแถบนี้อากาศเย็นสดชื่นนะครับ ทำให้ไม้ผลที่เราปลูกไว้นะครับ เติบโตแล้วก็มีรสชาติดีนะครับท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หรืออีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ นะครับ หรือช่องทาง Facebook ไลน์ YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางช่องเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงให้ท่านได้ชมเป็นประจำอยู่เรื่อยๆนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก เป็นประจำนะครับ ขอให้ทุกท่านจงสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่ความสุข มีแต่ความปลอดภัย ตลอดไปนะครับ ขอให้ทุกท่านมีที่ดินเป็นร้อยไร่พันไร่ตามที่ท่านต้องการนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ